โปรดผมเลย
ผมเป็นตู้หนังสือใช่ป่ะอยู่เนี้ยเลย
ใช่ต้องซีอยู่นั่นแหละผมจะห้องไปเนี่ย
เออ ผมจะบอกอะไรอีกอย่างนั้นเป็นนี่เป็นอะไรวะมันบอกหน่อยดิ <laughs> เงียบ
ฮะ
อันนี้เป็นเซิร์ฟอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าอันนี้มันเป็นเซิร์ฟอะไรสักอย่างเลยแหละเออใช่เดี๋ยว ให้เขาทิ้งลิงก์ไว้เองแล้วกัน
เออเออ ถือไอพีครับ
อันนี้เป็นลิงก์เป็นเซิร์ฟไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
อืม
เออไม่เท่าไหร่ครับ
เซิร์ฟหนึ่งจุดหกจุดสี่
ใช่ครับ
กินขนมฮะ
ก็ใช้ได้อยู่นะ
อืมยาวยาว
เราแค่เราจะกลายเป็นบล็อกเราจะไม่เห็นตัวเองเลยแต่มันจะไอ้นี่
ฮะ
ดูเองก็ได้ <laughs> ดูโอ้ยไม่หล่นโทษโทษ
แล้วไอคนที่เล่นแล้วก็ไม่ต้องมาสันดานบอกนะครับสันดานใครใครเสือกบอกนะครับกูจะเรื่องแม่งนะ
เรื่องของแม่ง โอเครอรอ
ความอยากสักห้าทีนี้ ต่ำมาก
ถ้าคนเอ้ยถ้าใครเป็นทีมอีกฝั่งหนึ่งคือทีมล่าล่าไล่ล่าครับไล่ล่า เป็นทีมไล่ล่านะ ไล่ล่าพวกเราอะ
ฮันคือทีมหนี ป๊อปคือทีมไล่ล่า
ใช่ และอีกอันหนึ่งคืออะไรไม่รู้
จริงๆนะเขาต้อง hunter เป็นนักล่าแต่ป๊อปเป็นผู้หนี
<laughs> ใช่ เขาเปลี่ยนผิดมั้ง
จริงนะ จริงๆฮัน ป๊อปมันชื่อป๊อปป๊อปเปอร์ไหม
ป้าเปิดถุย ตอนนี้เหลือหนึ่งคน
ก็ใครที่อยากเล่นเดี๋ยวให้ส่งเว็บเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ส่งเว็บสิ
ลิง
ส่ง ไอ พี เซิร์ฟไว้ให้เป็นเซิร์ฟหนึ่งจุดหกจุดสี่เท่านั้น
เออพี่ ใช่ครับพันไม่ได้ครับ แหลกใช้ได้อยู่นะถุย
อืมอร่อยคุณหยบครับ
อันนี้ไอ้ตัว เอ พี มันจะเป็นเวลาถอยหลังครับ ว่าทีมเราจะ ไอ้นี่เมื่อไหร่ ถ้าเวลาหมดก็ชนะครับ อืมใช้ได้อยู่นะ
วันนี้แม่งงองออยู่ครับ
งองงงงอสองตัวครับ
งองอโง่
เฮ้ยนี่คนบอกชนะด้วยรอเลย แน่นอน
ต่อต่อให้เขาครับต่อให้เขา
ต่อให้เขาเขาวิ่งเล่นนะ
จะไปวิ่งเล่นกัน
ให้ผมไปวิ่งเล่นดีกว่าผมอยู่ที่เดิมแหละดีละ เออนี่แหละน่าจะดี เฮ้ยบันไดไม้ ไม้วิ่งผ่านเมื่อกี้ งองูสองตัวจึงอ้าวเฮ้ยไม่น่าว่างงูเลยหลับไปยังอ๋อนึกว่าหลับ
อ๋อมันอยู่นี่อยู่นี่ผมเจอแล้ว
เฮ้ยมีคนหลับไปแล้วหนึ่งอะ เหลือสองละ มีคนหลับไปแล้วครับ
มันกำลังสตัน
สตันห้าวิแป๊บ เจอสตันเลยกูถุย เฮ้ยเร็วดิ เสร็จหรือยังนะ จะแตกแล้วเฮ้ยไม่ใช่เหล็กอะไรเถอะ ไอ้จะเสร็จแล้วครับตอนนี้เหลืออีกสามสามวินะเอ้ย <laughs> วิ่งผ่านกูไปเลยแว็บ โอ้ดีนายเอาไปดูมาแล้ว
จะวิ่ง
ฟิลเลนนิ่งครับฟิลเลนนิ่งเก่า รอครับรออีกไม่กี่วิ เราก็จะชนะแล้ว เฮ้ยสวัสดีตะเภาเฮ้ยตะเภาดุกล่าเฮ้ยเร็ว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 อีกนิดนิด ที่เรารอคอยอีตาเผามาแล้วก็
เฮ้ยวันนี้ตัวหนังสือ
เฮ้ยสวัสดีกระจก กระจกน้อย เฮ้ยไม่กี่วิห้าสี่สามสองหนึ่งโอ้ชนะแล้วไอ้หนู อันนี้คุณก็ต้อง
อืม
เข้าห้องนี้เข้าสู่ เฮ้ยคุณคุณไปแนะนำเซิร์ฟก่อนดิออกออกข้างนอกมาไปแนะนำเซิร์ฟก่อน
เดี๋ยวผมจะออกไปแนะนำดูเซิร์ฟให้ว่าเซิร์ฟอ่านว่าอ่านว่าอะไร
อืม
เซิร์ฟแนวล่าผีแต่แม่งเสือกมาให้เซิร์ฟแค่เนี้ยแม่งให้มาแค่เนี้ย
<laughs> กูแหลกแน่นอนเลยวะ เออเนี่ย
เดี๋ยวมันชื่อเซิร์ฟว่า
ก็แหลกใช้ได้นะ <laughs> ซิล
มันดีมัน มันคือเซิร์ฟไหมครับจิน
เนี่ยเขาจะเป็น
จิน จินจันเหรอ
จริงจัง
เออชื่อเซิร์ฟจริงจัง
จริงจังมากเลย
เว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่ให้เมื่อเข้ามาห้องพูดคุยนี่คือห้อง arena อันนี้ก็คือ เว็บคุยโอเค มา วัวร้องที่ไหนวะเนี่ย
เออดีนาย
ได้ดู ping นะดูแท็บ ping ดิ ดูแท็บ ping
มันก็เต็มนี่
ตอนนี้ ping ผมติดลบติดลบติดลบห้าพันกว่าสี่พันละสามพันสองพัน
มันเยอะมันแหลกคนมันเล่นเยอะปิดเทอมก็เงี้ยแหละปิดเทอมปิดเทอมไง ปิดเทอมมันก็เงี้ย
โอเคไปเล่นกันต่อครับอืมอะไรของนาย
เนี่ยคุณก็เดินมาตรงเนี้ยครับมันจะเป็นมินิเกมครับ ให้เราได้เล่นกันมีหลายห้องเลยเนี่ย
ตรงนี้มันจะเป็นมินิเกมผมก็จะเข้าไปรอแป๊บอืมเดินอีกนาน
มันก็คลิกขวาได้เลย
เราเริ่มเล่นแล้ว
เข้าไปแล้ว เอาเล่นได้แล้วอ่ะเฮ้ยเรากูด้วยตากล้องตากล้องเข้าไม่ได้
ไม่ธรรมดาตัวตัวนะครับ
เฮ้ยตากล้องเข้าไม่ได้
ตากล้องเขาผมเนี่ยเป็นตากล้อง
<laughs> คุณไม่ใช่ผมอะ
คุณฟุ๊กเป็นตากล้องเอ้ยผมเออคุณเป็นตากล้องโอเคถูกแล้วถูกแล้ว
เฮ้ยผมเข้าไม่ได้ ผมอยู่กับใครไม่รู้เนี่ยขอตุยหนึ่งทีได้ไหมนายเออคือถุย
อะไรนะ ก็เข้าไม่ได้ไงมันตัวตัว
ใช่ไงต้องรอก่อนรอห้าวิถุย
ตากล้องรอก่อนตากล้องรอด้วยกัน
ไม่พูดตากล้องทีไม่พูดกันใหญ่เลยเออเอาพัดลมไปไกลๆกัน
ตอนนี้ตากล้องกำลังติดสตาร์ทห้าสิบวิให้นายอยู่
ใช่ครับ ตามอังห้าสิบวิ
นายคิวเร็วๆเราจะไปอัดคลิปต่อเอ้ยกล่องน้อยกล่องน้อยค่อยใจ เฮ้ยวันดีนายเราอยู่นี่
เนื้อ เยี่ยม
อืม
ก็ใช้ได้อยู่นะ พอดีนายเฮ้ยนายก็มีแครอทเหมือนกันนี่
เฮ้ย หลบซ้ายหลบขวาเออโอเคจบเกมครับ
เอาเฮ้ยไอ้เชี่ยมันเข้าได้แล้วเอาเข้าได้แล้วเฮ้ยเชี่ย moonwalk
อ่าเพื่อนคุณออกเกม
แล้วดีครับมึงอากล้อง moonwalk เข้าไปแล้วเอาเฉย
ตะกล้อง ตะกล้องกด F หนึ่งร้อยด้วยอืมเด็กอีฟี
เฮ้ย moonwalk
กล้องคุณอัดคลิป
เฮ้ยวันนี้นาย อันนี้ก็รอเวลาครับรอมันต้องอย่ารู้ว่ามันต้องรอ
ก็เราคงต้องรอเวลาไปสักครู่นะนี่คือที่กดขนมปังอะแดกกัน อร่อย
ไม่รู้จะทำเพื่ออะไร
กินไม่มีให้หรอก มันบักคุกกี้
เฮ้ยเราอยู่กันสองคนแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ต้องรอรอเวลา
มองหน้ามองหน้า
เฮ้ยมีสามแล้วเยี่ยม เข้าก่อนเข้าสู่ระบบก่อนนี่เข้าสู่ระบบก่อนอ้าวกูหลุดเลยกูโทษนะ คลิกไปคลิกมาหลุดเลย
ตากล้องหลุดฉุกเฉิน
ข้อเดียว
หนมก่อน
ไปเขียนผิดโทษ แม่งคลิกไปคลิกมาหลุดเลยอะโคตรล็อกเลยอะพี่น้อง ไอ้เชี่ยคนเห็นรหัสตัวแน่เลย
ก็ เราคงต้องพอแค่นี้ก่อนไหมครับ
ก็ไม่รู้ครับ เติมนี้ก็คนเล่นเยอะอยู่นะ ก็ใช้ได้อยู่นะ
ทำไมคุณต้องมาเล่นตัวตัวเขาด้วยครับ
ขอโชคดีตัวตัว โอเคนั้นขอจบเพียงแค่นี้ดีกว่า
ตัวเธอ
จบแล้วนะครับจบแล้วไปละก็ไม่อยู่แล้ว